แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมล่าความจริงของเรายังมีเรื่องราวประเด็นที่2นะคะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เรื่องราวของการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับโสเภณีในเมืองหลวงที่จัดการยากแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเด็ดขาด แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะมีวิธีการใหม่ๆในการขายบริการที่เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีแอปพลิเคชันเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดช่องทางทำมาหากิน เป็นการอวดเรือนร่างที่ถือว่าล้ำเส้นศีลธรรมเลย ประเด็นนี้นะคะเราไปเจาะลึกแอปพลิเคชันนี้กับทีมล่าความจริงของเราคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
คือบุคคลสองโลกเนี่ยนะครับโลกของเราเนี่ยนะครับที่เราเดิน กันอยู่เนี่ยนะครับเราไม่มีวันรู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ย นะครับของเขาเป็นอย่างไร เราอาจจะเห็นเขาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในโลกเสมือน
มื้อนี้บ่ได้มาพาชิมอาหารเดะ เพราะว่า
เมื่อโซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่แสดงตัวตนใหม่ของผู้คนในยุคนี้
ไปกินข้าวกับ พี่ที่มาจากปิกนิก
ทำให้หลายคนใช้ชีวิตในโลกจริงกับโลกเสมือนแตกต่างกันอย่างสุดขั้วกลายเป็นปรากฏการณ์ในทางวิชาการเรียกว่าบุคคลสองโลก
นี้ทำมาจากสารสกัดที่เรียกว่า
ยิ่งมีแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะแอปประเภทไลฟ์
สบู่ข้าวสาลีนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆสบู่ข้าวสาลีเนี่ยจะช่วย
หรือถ่ายทอดสด ทำให้บางคนใช้พื้นที่นี้ในการแสดงออก ซึ่งไม่ใช่แค่การแสดงความสามารถพิเศษของตนเท่านั้น แต่บางคนใช้แสดงสัญชาตญาณดิบ และลุกลามไปถึงการทำมาหากินจากสัญชาตญาณดิบที่แสดงออกได้อย่างไร้ขอบเขต
ไม่ต้องรู้แน่เลยว่าเราจะทำอะไรเขาอ่ะ
ทีมล่าความจริงตรวจสอบการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่พ่วงมากับการถ่ายทอดสด พบว่ามีหลายแอปที่มีผู้หญิงหน้าตาสะสวย หุ่นดี ถ่ายทอดสดตัวเองในการทำกิจวัตรประจำวันตลอด 24 ชั่วโมง แต่ที่น่าสนใจก็คือ คนที่เข้าไปติดตามชมไม่ได้ชมฟรี เพราะในแอปพลิเคชันจะมีไอคอนให้คลิกกดไลค์กดแชร์ หรือแม้แต่ส่งของขวัญออนไลน์ไปให้แก่หญิงสาวเหล่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนด้วยการเติมเงินจริง ๆ เข้าไป
ทำการ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ผู้เชี่ยวชาญด้านโซเชียลมีเดียมองว่าแอปพลิเคชันแบบนี้อาจเป็นช่องทางในการขายบริการทางเพศแนวใหม่ในปัจจุบัน
นะครับบริการ แล้วก็โพสต์รูปเข้าไป นะครับผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมฮะออนไลน์แล้วก็จะมีเป็นลักษณะของแอนิเมชัน ที่บอกว่าเนี่ยคือไอส่ง เขาส่งของขวัญให้นะ ซึ่งของขวัญเองเนี่ย ก็มีหลากหลายเลยครับมีตั้งแต่ดอกไม้นะครับขอชนแก้วหน่อยส่งตุ๊กตาให้ นะฮะ ให้แหวนให้ช่อดอกไม้หรือแม้กระทั่งให้เป็นซุปเปอร์คาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขา มีการ send หรือมีการส่งของขวัญให้เนี่ยมันก็จะมีการรวมยอด แล้วก็จะอาจจะแปลงไปสู่ ของขวัญที่ชิ้นใหญ่ขึ้น นะครับบางกระแสมีข่าวถึงขนาดนั้นกระทั่งบอกว่าของขวัญเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็น เงินได้จริงๆมันเชื่อมโยงอยู่แล้วนะครับก็คือในแง่ของ มันเป็นช่องทางเป็น channel ในการที่จะนำไปสู่กระบวนการการค้ามนุษย์ได้ กระบวนการล่อลวง นะครับกระบวนการที่ สร้าง agent ขึ้นมานะครับสร้าง agent ขึ้นมาก็เหมือนกับสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มีเด็กในสังกัดของตัวเอง
และการกระทำอนาจารไปจนถึงการค้าประเวณีทางออนไลน์ลักษณะนี้กลายเป็นความทันสมัยของเทคโนโลยีที่กฎหมายไทยก้าวตามไม่ทัน
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกรรม นะครับหนึ่งคือการทำธุรกรรม สองก็คือสื่อ ที่นำเสนอออกไป นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการคุม นะผมยกตัวอย่างเช่น สื่อบางอย่างเนี่ยขัดกับศีลธรรมอันดีงาม นะครับ เข้าข่ายลามกอนาจารเข้าข่ายชักจูงให้ก่อให้เกิดการค้าประเวณี นะครับหรือก่อให้เกิด ความแตกแยก นะครับความแตกแยก ในครอบครัวหรือในสังคม
ผู้หญิงเหล่านี้โดน
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มองว่าหากการค้าประเวณีในโลกออนไลน์มีการกระทำเป็นกระบวนการ เช่นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้แอปพลิเคชันย่อมเข้าข่ายการค้ามนุษย์และภาครัฐต้องเร่งปรับปรุงกฎหมายให้เท่าทันพฤติกรรมเหล่านี้
เป็นความสมัครใจที่จะขายบริการด้วยตัวเอง ทีนี้ก็โดยอาศัยสื่อออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย บางทีเนี่ยประเทศไทยก็ต้องมาดูด้วยถ้าหากว่าอยากจะควบคุมหรือ ไม่ให้มีการค้าประเวณี หรือว่าไม่ให้มีการค้าประเวณีเด็ก อะไรแบบนี้ก็คงต้องมาควบคุมในเรื่องของ สื่อออนไลน์นะคะ ประเภทนี้ด้วยมากขึ้นนะคะ
เข้ามาดูเยอะกว่าในกาลิน่าอีก
หากภาครัฐยังละเลยไม่หากลไกควบคุมที่เหมาะสมและทันท่วงที ย่อมเป็นไปได้ว่าการสื่อสารอย่างเสรีภาพไร้ขอบเขตในโลกเสมือนจะซ้ำเติมปัญหาสังคมให้หนักหน่วงขึ้นในโลกของความเป็นจริง สุรเดช พลอยมุก จักรพันธ์ สังขาว ถ่ายภาพ อนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ ทีมล่าความจริง พิกัดข่าว นาว 26 รายงาน
พี่นี่เด็กๆมากเลยอย่าหลอกพี่นะครับ <laughs>
ปัญหานี้นะคะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเมืองไทยเลยเราต้องมาติดตามต่อไปค่ะว่ามาตรการที่เรามีจะก้าวทันเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ2เรื่องราวใหญ่ๆที่เรานำเสนอในทีมล่าความจริงค่ำคืนนี้ค่ะ